ผมอยู่ที่ร้าน Urban Music Bar วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูร้าน พาไปดูทุกซอกทุกมุมของร้านเลยว่าแต่ละจุดเป็นยังไงบ้าง ลองนับดูว่าที่ร้านของเรานะครับมีไอคอนกี่จุดโต๊ะที่บอกไปตะกี้นะครับคือโต๊ะเป็นทองนะครับ ซึ่งเป็นไฟที่ผมชอบมากเลยจุดนี้นะ ทองอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thammatai นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Urban Music Bar นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูร้านในขณะที่ไม่มีคนนะครับ พาไปดูทุกซอกทุกมุมของร้านเลยว่าแต่ละจุดเป็นยังไงบ้าง เข้ามาตรงนี้หน่อยนะครับ สังเกตตรงนี้ไหมฮะ ตรงนี้คือเป็นโลโก้นะครับ เป็นไอคอนของ Urban ถ้าใครที่เคยเที่ยวงาน Urban Pool Party ก็จะเคยเห็นตรงนี้นะครับ ที่มันอยู่บนคำว่า Urban นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเรามีไอคอนอยู่เยอะมากนะ ตัวผมเองผมก็ยังไม่ได้นับเลยว่าทั้งหมดมีกี่จุดนะครับ เดี๋ยววันนี้นอกจากผมจะพาทุกคนเข้าไปดูร้านข้างในนะครับ ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 นะ ชั้น 3 ด้วยนะครับ ผมจะลองนับดูว่าที่ร้านของเรานะครับ มีไอคอนหรือมีโลโก้ของ Urban กี่จุดนะครับ มาทางนี้เลยนะครับ จุดที่1นะครับ จุดที่ 1 นี่ก็เป็น Urban นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเนื้อที่ตรงนี้เราอยากจะให้มันเป็นแนวนี้นะครับ ก็เลย ใช้การทำโดยวาง Urban เป็นแบบนี้นะครับคือ Urban นะครับ ตัว U R B A N นะครับ แล้วเราเอา จุดที่1นะครับ จุดที่1โลโก้จุดที่ 1 เราเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมขอเรียกว่าไอคอนละกันไอคอนของ Urban นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโลโก้มันต้องมีคำว่า Urban ด้วยเนาะ จุดที่1นะ แน่นอนจุดนี้คือจุดที่2นะครับ เปิดนะครับ เปิดเข้ามา สังเกตตรงนี้ไหมฮะ ตรงนี้นะครับก็เป็น ไอคอนเช่นกันนะครับ จุดที่ 3 4 นะครับ แล้วก็นี่ข้างในก็มีเหมือนกันนะครับ จุดที่ 5 นะครับ เข้ามาเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างในแล้วนะฮะ ข้างในร้าน Urban แล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นโซฟา แล้วตรงนี้นะฮะคือบูธดีเจนะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ ตรงนี้มีอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือจุดที่ 6 นะ ที่เป็นไอคอนของ Urban นะครับ แล้วด้านบนนั้นเห็นไหมฮะ นั่นคือโลโก้ของ Urban นะครับ ตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนะฮะ คือจุดที่ 7 นั่นเองนะครับ อันนี้คือบูธดีเจอ่ะ จิ๊บ ลองขึ้นไปบนบูธดีเจหน่อย จะให้เห็นว่าเวลาที่ดีเจขึ้นไปยืนบนบูธดีเจแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็สังเกตนะครับบูธดีเจเราเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็ติด ไอคอน Urban นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่ใครมาแล้วจะถ่ายรูปก็สวยนะครับ สามารถ ยืนอยู่หน้าบูธดีเจแล้วก็ถ่ายรูปนะ แล้วก็ทางนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ที่มองไปทางโน้นก็เป็นโลโก้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนั้นเป็นบาร์นะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซฟานะครับ โซฟาที่เราสามารถนั่งตรงนี้ได้นะฮะ ก็เป็นโต๊ะนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับที่เป็นจุดหนึ่งที่ผมอยาก present นะครับจิ๊บมาถ่ายใกล้ๆหน่อยเร็ว ตรงนี้สังเกตไหมครับ เป็นสีทองนะครับ
Wow.
เป็นสีทองนะ เดี๋ยวตามผมมานะครับ ก็ ตรงนี้เป็นบริเวณบาร์นะครับ บาร์ถ้ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็จะเห็นโลโก้ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่คนมาแล้วนิยมถ่ายรูปนะ ส่วนตรงบาร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ค่อนข้าง private นะครับ ใครที่อยากจะได้ที่ที่ private แล้วก็อยู่ใกล้กับบาร์ตรงนี้ก็สามารถจองบริเวณนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นที่นั่งสบายๆนะ มีโต๊ะนะฮะ ที่สำคัญนะโต๊ะที่บอกไปตะกี้นะครับคือโต๊ะเป็นทองนะครับ
Nope.
เพราะว่าแนวเพลงฮิปฮอปมันต้องคู่กับสีทองใช่ไหมฮะ โอเค อันนี้คือบาร์อันนี้เป็นบาร์หลักของเรานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นโลโก้สี สีทองนะเป็นสีประจำร้านนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับเป็นบาร์ที่เป็นสแตนเลสสีเงินนะครับให้สังเกตบริเวณผนังนะครับเนื่องจากสีของร้านคือสีเทาเราก็เลย ทำเป็นปูนเปลือยนะแล้วก็ปูนเปลือยเราไม่มีการเคลือบนะเพราะว่าเราอยากจะให้มันมีความดิบแบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยนะครับก็เลยทำให้มันออกมาเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับซึ่งเป็นไฟที่ผมชอบมากเลยจุดนี้นะอันนี้เป็นทางขึ้นบันไดชั้น2นะไฟมันฝังอยู่ในบันไดนะครับเป็นไอเดียของนิวนั่นเองนะครับเจ๋งมากๆนะ แล้วก็ทางขึ้นนะครับ สังเกตว่าเราจะ มีที่จับเป็นสแตนเลสนะสีเงินแล้วก็ตรงเพื่อกันกระจกนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นกระจกอย่างหนาก็จริงแต่ว่า เพื่อความชัวร์ 100% เราอยากให้มันแข็งแรงเราก็เลยมีที่จับไว้นะครับเผื่อว่าคนเดินขึ้นเดินลง และเผื่อจะเมา <laughs> เพื่อนๆจะเมากันนะเนี่ยผมชอบมากเลยนะตรงไฟที่มันฝังอยู่ตรงนี้เราก็จะสามารถเดินขึ้นได้ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมตรงนี้นะครับมันเป็นที่กันนะเวลาที่แบบ คนยืนเนาะ อยากจะให้สังเกตดูดีๆไอตัวนี้นะฮะมันเป็นสีทองอีกแล้วนะครับสีทองนะ บริเวณนี้เนี่ยเราเจาะนะครับตรงนี้เราเจาะเสร็จเพื่อที่จะให้ เวลาที่คนที่ยืนอยู่บริเวณชั้นบนนะครับมันก็จะมีโซฟานั่งตรงนี้ใช่ไหมฮะ โซฟา แล้ว อยากจะเห็นดีเจอยากจะเห็น MC กำลังเล่นกันอยู่เนี่ยก็สามารถยืนตรงนี้นะครับ จิ๊บลองถ่ายลงข้างล่างนะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนมันจะเห็นบูธดีเจเห็นดีเจเห็นว่าดีเจจะทำอะไรนะครับ และบริเวณหน้าบูธ คนเต้นยังไง movement ไหนก็สามารถมองเห็นได้ นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นโซฟาเช่นกันยาวเลยนะครับ ก็ชั้น2เนี่ยค่อนข้างที่จะ private นะถ้าใครที่อยากจะ มาจัดงานวันเกิดนะอยากจะอยู่แบบ private private นิดนึงก็ชั้น2เหมาะมากๆนะครับ แล้วสังเกตด้านหลังครับตะกี้ที่ผมถ่าย โลโก้ให้ดูไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดที่7ใช่ไหม จุดหน้าบาร์หลักเป็นจุดที่8ลืมไปเลยลืมนับนะครับว่ามีไอคอน Urban ใครที่อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถยืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วจะเห็นโลโก้ด้านหลังนะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลูกค้าที่มาเขานิยมยืนตรงนี้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปข้างนอกนิดนึงนะครับ ประตูตรงนี้นะครับปกติเราจะมีการ์ดยืนอยู่ตรงนี้อยู่1คนนะครับแต่ว่าชั้น2ใครที่จะออกมาด้านนอกเพื่อชิลนะครับจะออกมาคุยกันก็สามารถออกมาด้านนอกได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญจุดนี้นะครับเรามีโลโก้ใหญ่ของร้านนะครับโลโก้นี้เป็นโลโก้ที่ใหญ่ที่สุดของร้านนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่มาร้านเขาก็จะมายืนอยู่บริเวณนี้แล้วก็ถ่ายรูปนะครับโดยถ่าย ขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นโลโก้ของ Urban Music Bar นะครับจุดนี้เป็นโลโก้ที่จุด ใหญ่ที่สุดแล้ว จริงๆถ่ายจากตรงถนนนะครับก็สามารถเห็นโลโก้เพราะว่ามันใหญ่มากๆนะ เข้ามานะครับ โอเค แล้วตรงนี้เป็นบาร์ชั้น2นะครับเป็นบาร์ที่2อยากให้ทุกคนเห็นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าผมเท่าที่นับมานะก็มีไอคอนไปแล้ว9จุดนะครับถ้ารวมโลโก้ใหญ่ด้านนอกด้วยตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับอันนี้คือจุดที่10นะครับ นี่คือไอคอนของ Urban นะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำผู้หญิงนะครับสังเกตไหมครับ อันนี้ก็จะจุดที่11แล้วก็12ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น ที่ดันนะครับเราก็เลยเอาไอคอนของ Urban มาอยู่ตรงนี้เป็นที่จับนะครับดันขึ้นไปนะฮะเข้ามาเลย ห้องน้ำก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็มีโปสเตอร์ของคริส บราวน์นะครับเป็นงาน throwback ที่จัดก่อนที่จะปิดโควิดนะครับอันนี้ห้องที่1นะฝั่งนี้อีกห้องหนึ่ง ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับห้องน้ำผู้หญิง2ห้องตรงนี้ก็จะมีกระจกมีที่นั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ มีโปสเตอร์โปรโมทงานที่ผ่านมานะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น3นะครับห้องน้ำหญิงนะครับมี2ห้องอยู่ชั้น2นะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะ อันนี้คือเป็นป้ายบอกนะครับ เป็นสีทองเหมือนกันนะห้องน้ำหญิงอยู่ตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำหญิงที่เหลือกับห้องน้ำชายอยู่ชั้นบนนะครับซึ่งเก๋ดีนะ ขึ้นมาเลย ก็อันนี้ชั้น 3 นะครับ ฝั่งด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็เป็นห้อง store ส่วนตรงนี้ ตะกี้ชั้นล่างเป็นห้องน้ำผู้หญิง 2 ห้องใช่ไหมตรงนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงอีก 2 ห้องนะครับ ก็จะมีห้องฝั่งนี้แล้วก็ห้องฝั่งนี้นะครับ เป็นห้องน้ำผู้หญิง ส่วนห้องน้ำผู้ชาย ตะกี้จำได้ไหมไอคอนด้านล่างมันมีกี่จุดละ 11 12 เห็นไหมฮะ ตรงนี้อีก 2 จุดนะครับ 13 14 อันนี้คือห้องน้ำผู้ชายนะครับ ก็ผลักเข้ามาแบบนี้เลย นะอันนี้มันก็จะแบบก็จะไหลลงไปนะเข้ามาเลย ห้องน้ำผู้ชายนะครับก็ มีโถฉี่นะฮะ1 2 3 4 4 ที่ แล้วก็มีที่ล้างหน้า ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับเราทำให้ร้านทั้งร้านเนี่ยมีโทน mood and tone ไปในทางเดียวกันก็คือเป็นปูนเปลือยเพราะมันจะเป็นสีเทาใช่ไหมครับเป็นสีของร้านเนาะ แล้วก็ห้องน้ำผู้ชายก็จะมีห้อง สำหรับอุจจาระนะฮะสำหรับการถ่ายนะก็จะมีที่ฉี่อยู่ทั้งหมด4จุดแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้สำหรับ ถ่ายนะ ก็นี่แหละครับคือร้าน Urban Music Bar นะเราลองเปิดมาได้ประมาณ2อาทิตย์นะครับก็มีโควิดรอบ2เข้ามาก็เลยทำให้เราต้องปิดไปนะครับ ซึ่ง ร้านเรายังไม่ได้ Grand Opening นะครับเราแค่เปิดเพื่อ test ระบบนะครับ test เครื่องเสียง test ทุกอย่าง แต่ตอนนี้ก็คือร้านเราพร้อมมากๆแล้วนะครับ ถ้าหลังจากที่โควิดสถานการณ์โควิดมันหายไปนะมันดีขึ้นแล้วเราสามารถเปิดได้เนี่ยเราก็จะพร้อม 100% นะครับที่จะ เปิดให้บริการนะก็เนี่ยครับคือร้าน Urban Music Bar นะครับที่เราได้เปิดทำการ test ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะครับซึ่งเครื่องเสียงที่นี่นะเราใช้เครื่องเสียงยี่ห้อ Mackie นะครับเป็นเครื่องเสียงนำเข้าจากอเมริกานะครับ ซึ่งขายโดย Pro Plug-in นะครับเครื่องเสียง Mackie เนี่ยเขาออกแบบมาเหมาะสำหรับแนวเพลง Hip Hop R&B นะครับดังนั้นเราก็เลยตัดสินใจเลือก Mackie เพราะว่าเราอยากจะให้เครื่องเสียงอยากให้เสียงเพลงที่ร้าน Urban Music Bar นั้นดีที่สุดนะครับเท่าที่เราสามารถทำได้ดีเจที่เล่นอยู่ที่ร้าน Urban Music Bar เนี่ยก็จะเป็นดีเจชั้นนำที่คนชอบเพลงแนว Hip Hop เนี่ยส่วนใหญ่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น DJ TWE นะครับเป็นดีเจที่เปิดเพลงให้กับ One Mil แล้วก็ Already Dead ใช่ไหมครับ DJ NAT นะครับก็เป็นดีเจประจำของแก๊ง AD หรือว่า Already Dead นั่นเองนะครับ เปิดให้ยังโอมฟิกยังกูนะครับหลายๆคนนะครับ แล้วก็มีดีเจชั้นนำคนอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นดีเจอนันต์ดีเจแคนนี่วีดีเจแชมป์ดีเจกิฟโอเคบีดีเจนิกดีเจ N2 ดีเจดับเบิลบีโอ้ยเยอะมากคือทั้งหมดนะครับ MC และ DJ รวมกันเนี่ยเรามีประมาณเกือบ 20 คนนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานหลังจากที่สถานการณ์โควิดมันดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถเปิดได้เนี่ยที่นี่จะมีการจัดงานปาร์ตี้ต่างๆ เยอะแยะมากมายเพื่อให้ความสนุกกับเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าดูจากทางแฟนเพจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจของ Thammatai ด้วยนะครับ หลังจากที่ร้านเปิดแล้วเนี่ยก็คงจะมีการทำวิดีโออีกเรื่อยๆนะครับ เพื่อมาให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นว่าความสนุกของ Urban Music Bar เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ Urban Pool Party ด้วยเช่นกันนะฮะ หลังจากที่สถานการณ์ปกติแล้วเรากลับมาจัดอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ